สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีพฤษภกันก่อนเลยนะครับ เป็นไพ่ของ สองดาบนะครับ หรือว่าดาบสองเล่ม Two of Swords อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขากำลังกอดเก็บความเจ็บปวดเสียใจโดยที่เขาเห็นว่าปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยมันเขาเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะ ฉะนั้นหลายๆคนคงรู้สึกเหมือนกับความเจ็บความเสียใจความทุกข์ที่มีอยู่เนี่ยมันเหมือนกับเราปิดตา นะครับให้มันจางหายไปซะ เคยยึดติดก็ต้องปล่อยวาง เคยพะวงก็ต้องตัดพะวง ฉะนั้น Two of Swords หรือไพ่สองดาบหมายความว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยชะตาของคุณตอนนี้เหมือนกับเริ่มรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้ เคยพยายามทำสิ่งที่ดีเพื่อคนที่เรารักเห็นไหมครับ โดยที่ไม่สนใจเลยว่าเราจะเจ็บปวดแค่ไหน พยายามรักเขาต่อไป พยายามทำดีให้เขาเห็น พยายามทำสิ่งดีมาโดยตลอด แต่ Two of Swords หมายความว่าสุดท้ายเราก็เลือกอะไรไม่ได้ สุดท้ายเราก็ไม่ได้เป็นฝ่ายเลือกอะ่ะ ก็เลยกลับมาเป็นไพ่ของ Two of Swords คือการกลับมาเจ็บที่ของเรา กลับมาอยู่ที่ของเรา เจ็บที่ของเรา นะครับ กลับมารักษาแผลใจ กลับมาอยู่ในที่ของเรา เพราะเหมือนกับเรามองเห็นความทุกข์ความเสียใจมานาน ทนเจ็บมานาน แต่ใจหนึ่งเห็นไหมครับว่า Two of Swords ใจหนึ่งก็ยังกอดความเจ็บปวดคือยังกอดด้วยความรัก ใจหนึ่งก็รักนะครับ ใจหนึ่งก็เจ็บ ใจหนึ่งก็รัก แต่อีกใจหนึ่งก็เกลียดสิ่งที่เขาทำร้ายเราอะเพราะ Two of Swords หมายความว่าเหมือนกับคุณพยายามทำให้เขาเห็นว่าเราดีกับเขารักเขากันมามากแค่ไหน พยายามทำสิ่งที่เขาเห็นมาโดยตลอด ความรักความจริงใจมาโดยตลอด แต่สุดท้ายก็เหมือนกับตอนนี้เหมือนได้คำตอบแล้วว่าเอ้ยต้องนิ่งแล้วนะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนตุลาคมเลยว่าวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด เหมือนกับคุณเริ่มตื่นรู้เริ่มมีสติ นะครับ เริ่มทำสมาธิศีลสมาธิปัญญานะครับ สามอย่างนี้คุณเริ่มมีมากขึ้น คุณเริ่มเหมือนกับกลับมาอยู่ที่ของเรา เพราะผู้แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองเห็นไหมครับ กลับมาอยู่ที่ของเรารู้สึกว่าไม่ต้องไปอยู่กับปัญหาที่ทำเท่าไหร่อ่ะ มันก็เป็นดวงจันทร์นะครับ มันก็เหมือนกับ เป็นปัญหาที่ความทุกข์เสียใจที่ไม่รู้จะทำยังไงให้ดวงจันทร์เนี้ยมันมันตื่นรู้มันสว่างมันแบบสดใสมันเป็นพระอาทิตย์ มันเป็นความรักความเข้าใจกันสักทีหนึ่งอ่ะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าพอคุณอยู่ที่ของตัวเองเนี่ย นะครับ พอคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองนิ่งนะครับ เสียใจทำดีจนตัวเองออกมาได้แล้วหรือว่านิ่งแล้วเนี่ย ไพ่ Four of Pentacles ไปต่อมาหรือไพ่สี่เหรียญจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆให้ตัวเขาเอง เก็บเหรียญทอง เก็บความรักกลับคืนมา เก็บสิ่งต่างๆที่มีให้กับเขาไปเคยให้เขาไปเนี่ยกลับมาให้เราแล้วมันเหมือนกับการรักษาเยียวยาจิตใจเยียวยาแผลใจตัวเอง ฉะนั้นทั้งมวลหมายความว่าชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงของเดือนตุลาคมวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มันเหมือนกับเห็นไหมสองดาบ การที่เราอยู่ที่ของเราหมายความว่าเราต้องกลับมารักษาแผลใจ เพราะเคยให้ความรักมันเลือกอะไรไม่ได้ต้องกลับมาอยู่ที่ของเรานั่นแหละ กลับมาอยู่ที่อยู่กับตัวเราและสี่เหรียญมันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยค่อยๆดีขึ้น ฉะนั้น Four of Pentacles หมายความว่าชาวราศีพฤษภในวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม คุณเริ่มได้รับสิ่งดีๆในตัวเองเขาเรียกว่าอะไรอะชีวิตของตัวเราเองเริ่มแบบมองเห็นว่าเอ้ยเราไม่ได้ตาบอดนะเราเริ่มมองเห็นเงินทองเราเริ่มมองเห็นชีวิตกุญแจเริ่มมองเห็นทรัพย์สมบัติหมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้เห็นเงินอย่างเดียวแต่ คุณเริ่มมองเห็นตัวตนอัตตาตัวเองมากขึ้นเริ่มมองเห็นศีลสมาธิปัญญาเริ่มมองเห็นหัวใจตัวเองคุณค่าของตัวเองมากขึ้น ฉะนั้น Four of Pentacles ก็ได้ทำนายว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านในช่วงของเดือนตุลาคมคือการออกมาจากความรักที่ ไม่รู้จะอยู่ทำไมไม่รู้จะสู้ไปแล้วไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยการออกมาจากความรักที่เลือกอะไรไม่ได้ นะครับสุดท้ายกลับมารักตัวเองกลับมาอยู่ที่ของเรากลับมาทำสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองทำให้คุณเนี่ยเกิดไพ่ของ Four of Pentacles ในเดือนตุลาคมคือเดือนการเงิน นะครับมีกินมีมีเงินทองไหลมาเทมามากขึ้นมีชีวิตความเป็นอยู่บ้านข้างหลังเห็นไหมครับธรรมชาติที่สวยงามมากขึ้น ซึ่งผมเน้นนะว่าชาวราศีพฤษภในวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมคือใครก็ตามที่ผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาจะเห็นภาพของท้องฟ้าน้ำตาแห่งความเสียใจความทุกข์ความทรมานน่ะ คุณเป็นคนที่เป็นใส่ชุดสีขาวฉันหมายความว่าคุณให้ความรักด้วยความจริงใจให้ความรักในการที่มองทางที่ดีคิดทางที่ดีสิ่งเหล่านั้น พอคุณนั่งกลับมาที่ตัวเองเมื่อไหร่มันย้อนกลับมามอบให้กับคุณมันก็ทำให้ความรักดีหรือสิ่งดีที่คุณทำเนี่ยมันกลับมาหาคุณมันเป็นเพื่อคุณมันเกิดเพื่อคุณแล้วนะก็เลยตอบว่าช่วงนี้ชาวราศีพฤษภมีพลังงานดีเรื่องของการที่มีทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆมีชีวิตความเป็นอยู่มีความร่มเย็นมีบ้านนะครับมีความรักที่อบอุ่นเข้ามาและมีกุญแจหมายความว่ามีคนนำพาความสุขทางออกนะครับสิ่งที่มันสวยงามรอคุณอยู่ฉันชาวราศีพฤษภหลายท่านมีกุญแจหมายความว่าคุณพบเจอที่ที่มันเป็นของคุณก็เลยตอบว่าคุณอาจจะพบเจอความรักที่เป็น The Hermit การที่เหมือนกับแน่นอนครับออกมาแล้วดีขึ้นออกมาแล้วเห็นแสงสว่างออกมาแล้ว The Hermit หมายความว่าการพ้นทุกข์ ฉะนั้นไพ่ The Hermit หมายความว่าชาวราศีพฤษภในช่วงนี้เหมือนกับคุณพอรู้ว่าทำไปแล้วเต็มที่ไปแล้วดีไปแล้วสุดท้ายมันเหมือนกับออกมาอยู่ที่ของเราเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกว่า The Hermit หมายความว่าได้เห็นหัวใจของความรัก ก็เลยตอบว่ามีคนรักของคุณเนี่ยเป็น The Hermit เข้ามาหมายความว่าคุณมีโอกาสพบเจอความรักที่ทางไกลส่องแสงหัวใจแห่งความรักแท้หัวใจแห่งความรักที่มีคุณค่ามากขึ้น ก็เลยตอบว่าชาวราศีพฤษภ มีเกณฑ์เจอความรักจาก The Hermit ทางโซเชียลทางไกลนะครับทางไกลทางแบบสื่อสารออนไลน์นะครับการที่เป็น The Chariot คนที่เป็นอัศวินขี่ม้าศึกนะครับนักรบอัศวิน The Chariot ผู้ที่มีตำแหน่งยศถาสูงหรือว่าคนที่มีรูปร่างสันทัด นะครับเป็นไพ่ของการที่เป็น The Chariot คือเป็นชาวต่างชาติก็ได้หรือว่าเป็นแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรอัศวินเจ้าชายขี่ม้าขาวเพื่อมาปกป้องสิ่งที่เป็นเคยเป็นม้าสีดำมาก่อน ปกป้องคุณจากความรักที่ไม่ดีปกป้องคุณให้ดีขึ้นกว่าเดิมนำพาคุณไปแบบการหลุดพ้นการเจอความรักที่มีคุณค่า การเจอความรักที่เขาตามหาคุณอยู่ประมาณนี้ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สองใบนี้หมายความว่ามีคนที่เขารักและปกป้องต้องการคุณรักในสิ่งที่คุณเป็นและเขาตามหาคุณอยู่เขาตามหาความรักดีๆจากคุณเขาตามหาสิ่งดีๆจากคุณขอเพียงให้คุณเนี่ย เลือกได้ว่าคุณจะกลับมารักตัวเองหรือยังคุณจะกลับมามอบสิ่งนี้ให้กับตัวเองได้หรือยังแต่ใครก็ตามที่เพิ่งเลิกเพิ่งลาคนรักไปไม่เกินสองเดือนไม่เกินสี่เดือนเนี่ยไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความเป็น The Hermit หมายความว่าคนที่ทิ้งคุณไปเนี่ยเขามักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นคุณค่าความรักคุณเท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้รับรู้ได้เนี่ยก็คือหัวใจของคุณมันเป็นประกายแสงหัวใจประกายแสงหัวใจแห่งความเพชรหัวใจแห่งทองคำหัวใจแห่งเขาเรียกว่าอะไรเพชรหยาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ก็เลยตอบว่าไพ่ใบนี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีพฤษภหลายๆท่านเนี่ยเขาอาจจะทำตัวแบบนั้นแต่เขารู้ตัวแล้วว่า ยังไงก็ตามใจเขาก็รู้อยู่แล้วว่าหัวใจของคุณสองคนเนี่ย มันเป็นความรักที่มีคุณค่าของกันและกัน เขามักจะปล่อยให้มันเสียไปก่อนเขามักจะปล่อยคุณเจ็บเสียใจปล่อยให้คุณรอและเขาคิดว่าเขาสามารถกลับมาได้เสมอ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคนรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยเป็นคนที่มักจะมีอีโก้หรือว่าการเอาชนะการใช้อารมณ์นะครับหลายคนถึงขั้นบอกเลิกบอกลากันไปเรื่องของอารมณ์การนอกใจทำไม่ดีกับคุณเอาไว้ แต่ไม่ว่าช้าหรือก็ตามเนี่ยมัน The Chariot อะมักจะทำร้ายคุณก่อนแล้วค่อยกลับมา หกถ้วยเนี่ยกลับมาถึงสิ่งดีทีหลังกลับมารู้ว่านี่คือความรักแท้ที่มีต่อกันทีหลัง เพราะ Six of Cups จะเห็นภาพของหกถ้วยที่เด็กอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แบบพื้นเพอยู่กันมาแบบรู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ก็แต่ว่าความรักของชาวราศีพฤษภกับคนที่คุณรักเนี่ยที่มันเสียกันไปอ่ะ คนรักที่เสียคุณไปพอคุณกลับมาอยู่ที่ของคุณอ่ะเดี๋ยวผมเปิดไพ่นะครับสี่ใบนี้ก่อน พอคุณเริ่มนิ่งเริ่มหยุดเริ่มหายเริ่มกลับมาดูคุณค่ากับตัวเองเริ่มกลับมาเปิดรับสิ่งดีๆเริ่มดีแล้วเริ่มมีความรักดีๆเข้ามาเริ่มอยู่ที่ของคุณ เขากลับมาตามหาคุณเขาเสียคุณไปไม่ได้ประมาณนี้คนรักที่เสียไปจะกลับมาตามหาคุณเพราะนี่คือหกถ้วยความรักที่มันเหมือนกับรู้จักกันมาก่อนรักแรกพบ นะครับคนที่เหมือนกับเคยแบบมีสิ่งดีต่อกันมาสร้างกันมามีความรักที่ดีต่อกันมา เขาไปหาคนอื่นเขาคิดว่าเขาสามารถเจอคนที่ดีกว่าเราเห็นไหมครับ The Chariot คิดว่าเจอคนที่ดีกว่าดูแลเขาได้มากกว่ารักเขามากกว่าเรา แต่พอเขาไปแล้วว่าคุณหายไปคุณเขาขาดคุณไปคุณหายไปเนี่ยเขากลับมารู้สึกตัวว่านี่คือสิ่งที่มันตามหานี่แหละคือความรักแท้ที่ตามหากันและกันจนเจอ ฉะนั้นผมแนะนำว่าความรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านคนรักที่เสียไปหรือหายไปจะกลับมาตามหาคุณจะกลับมาตามหาคุณให้เจอแหละแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย สิบดาบนะครับใบนี้มันเป็นไพ่ของการอกหักเลยนะหรือการแบบเจ็บทุกข์ทนเสียใจทรมานกับการที่เจ็บมานานดาบมันปักมานานเลย จะเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่ถูกดาบสิบดาบเนี่ยปักลงไปในตามร่างกายอ่ะเปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีพฤษภเวลาคุณรักใครสักคนคุณรักมาก แต่เราเจ็บหรือทุกข์ใจเราเสียใจเนี่ยมันแทบจะหมดแรงเลยนะที่รักอยู่ไหมก็รักแหละถึงยอมเจ็บขนาดนี้ดาบหลายๆเล่มปักขนาดนี้หลายคนร้องไห้เป็นเหมือนกับน้ำตาที่ฝนที่มันตกลงมา น้ำตาเป็นแม่น้ำเป็นทะเลก็มีหรือร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาแล้วก็มี จนตัวเองบอกสิบดาบหมายความว่าคุณเจ็บเจียนตายคุณเจ็บจนไม่อยากจะกลับไปแม้ว่าจะรักแค่ไหนอ่ะแต่ใครก็ตามที่เพิ่งเจ็บเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปเนี่ยอยู่ในช่วงของการที่อกหักหรือถูกทำร้ายมาเนี่ย ไพ่ใบต่อมาครับ มาดูไพ่ของชาวราศีพฤษภแล้วก็การแนะนำในเดือนตุลาคมกัน ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของ Four of Cups นะครับหรือว่าไพ่สี่ถ้วยเช่นภาพของคนคนหนึ่งที่เขากลับมาหยิบยื่นสิ่งดีหรือรักษากันได้ พลังงานของถ้วยที่มันยังเต็มอยู่ ยังมีความรู้สึกดียังมีความรัก ยังมีสิ่งดีต่อกันมามากมายที่คุณมอบให้เขาและเขาก็มอบให้กับคุณด้วย นะครับฉะนั้นสิ่งที่คุณเสียไปครับปล่อยเขาไปเถอะไพ่ใบนี้หมายความว่าพอคุณรู้สึกว่า เลิกลากันไปไม่เกิน สองถึงสี่ เดือนเนี่ยไพ่หกถ้วยกับสี่ถ้วยหมายความว่า เขาจะรู้ว่าคนที่รักเขาจริงเนี่ย เจ็บอยู่ขนาดเนี้ยก็คือคนที่รักเขามากที่สุดนั่นแหละ นะครับก็เลยตอบว่าปล่อยเขาไปเถอะนะครับเขาอาจจะเลือกคนอื่นมากกว่าเขาจะคิดว่าเขาจะไปรอดเจอคนที่ดีกว่าสุดท้ายพอเขาไปแล้วอะ เขาจะกลับมารู้ว่าเนี่ยคนที่รักเขาจริงคนที่รอเขาอยู่ตรงนี้ก็คือความรักแท้ก็คือชาวราศีพฤษภก็คือคนที่มาดูคลิปนี้นั่นเองครับ ฉะนั้นใครที่เพิ่งเลิกเพิ่งลาไปนะครับและอยากให้คนรักกลับมาหรือว่าเลิกลาแล้วเนี่ยยังรู้สึกถึงความรักที่หยิบยื่นให้แก่กันอยู่ยังเจ็บยังร้องไห้เสียใจไม่อยากเสียเขาไปเนี่ยสองดาบ สี่ถ้วยกับหกถ้วยครับอาจจะเป็นการส่งคลิปนี้ไปหาเขา นะครับหรือแชร์คลิปนี้เป็นครั้งสุดท้ายหรือว่าบอกเขาไปด้วยตัวเองก็ได้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วแต่ใครที่ต้องการรู้สึกว่าเป็นไพ่สิบดาบ ไม่อยากกลับไปเจ็บแล้วแม้จะรักแค่ไหนไม่อยากจะกลับไปเจ็บเสียใจหรือรอแล้วอะไพ่เป็นนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกว่าสี่ถ้วยคุณเลือกได้นะว่า ไม่ต้องกลับไปหาสิ่งที่มันว่างเปล่าไม่ต้องกลับไปหาความทุกข์ไม่ต้องกลับไปหาคนที่เขาทำร้ายคุณไปเพราะคนรักกันเนี่ยเขาจะไม่ทำร้ายกันเขาจะไม่ทิ้งกันไปเขาจะไม่ไปจากกันเนี่ยเขาจะกลับมาหาเรา นะครับเพราะ Four of Cups หมายความว่าถ้าเกิดมันคือรักแท้จริงๆถ้าเกิดคุณรักมากมากพอเนี่ย เขาจะกลับมาแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะเอาหรือไม่เอา ฉะนั้น Four of Cups ผมแนะนำให้แบบนี้ว่าถ้าเกิดใครต้องการที่จะไม่กลับไปแล้วหรือว่ารู้สึกว่าเลิกลาคนรักเนี่ยแนะนำแบบนี้กันว่าถ้าเกิดมันเกินหกเดือนเกินหนึ่งปีคุณไม่ต้องกลับไปแล้วนะเพราะ Four of Cups หมายความว่าชีวิตของคุณเนี่ย มีสิ่งดีรอคุณอยู่มีความรักที่ดีรอคุณอยู่ ก็เลยทำนายในกรณีคนเลิกลาคนรักไปเกินหนึ่งปีเกินหกเดือนหรือตัดสินใจว่าจะไม่กลับหรือโสดตอนนี้คุณมีดวงชะตาของ The Hermit ที่บอกไปครับมีโอกาสพบเจอความรักที่มีคนตามหาคุณมีโอกาสพบเจอเจ้าชายขี่ม้าขาวมีโอกาสพบเจอคนรักที่เขาเรียกอะไรบุญพาวาสนาส่งเข้ามาปกป้อง เนี่ย The Chariot นำพาคุณไปสู่อนาคตชีวิตที่ดีกว่าเดิมเลยนะใช้คำนี้เลยแต่คนรักไม่ว่าช้าเร็วก็ตามที่เลิกลากันไปเนี่ย มีการกลับมาแอบมองแอบส่งมีการกลับมาที่อยากจะรักษาคุณแต่กลับมาเป็นเพื่อนกันกลับมาแบบมองกันกลับมาแบบมอบสิ่งดีๆเข้าใจความรู้สึกดีๆของคุณแต่เขากลับมาหาคุณไม่ได้เพราะคุณตัดไปแล้วคุณหลุดพ้นแล้ว คุณไม่ต้องกลับไปเจ็บไม่ต้องกลับไปทุกข์เพราะสี่เหรียญชีวิตคุณเริ่มมีบ้านเริ่มมีรถเริ่มมีครอบครัวที่ดีเริ่มมีความรักดีๆมากมายเข้ามาหาคุณมันยากเกินกว่าจะทำใจมันยากเกินกว่าจะกลับไปเจ็บมันยากเกินกว่าที่จะกลับไป ไพ่เดทอะไพ่เป็นที่บ่งบอกเลยว่าไม่ต้องกลับไปแล้วนะเพราะกลับไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเดิมแก้วที่มันล้าไปแล้ว ยังไงไม่นานก็คงจะแตก แตกสลายกลับไปก็ไม่เหมือนเดิมแต่ไพ่หมายความว่าเดทหมายความว่าเจ็บแต่จบนะครับให้มันจากกันไปให้มันจบกันไปดีกว่าดีกว่าเจ็บแบบซ้ำๆไม่รู้เขาจะทำร้ายเราอีกหรือเปล่า ฉันไพ่เดทหมายความว่าถ้าเกิดเขากลับมาเนี่ยเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะเขาต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือ take action อะไรที่มันดีกว่าเดิมกลับมาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นไม่ใช่กลับมา เพื่อทิ้งกันไปเพื่อทำร้ายกันไปอีก แล้วกลับมาเพราะเหมือนกับไม่มีใครก็เลยกลับมาหาเราแบบนี้ไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้น ฉันไพ่เด็กเลยแนะนำว่าชาวราศีพฤษภในวันที่ สิบห้าถึงสามสิบตุลาคม ชีวิตคุณพ้นจากความทุกข์ความตาย นะครับ ความเสียใจเป็นการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาที่คุณเนี่ย มีข้าวถ้วย มีความรักมีโอกาสชีวิตตอนนี้ก็เลยทำนายว่าชาวราศีพฤษภท่านมีสิ่งดีๆมากมายรอคุณอยู่มีโอกาสชีวิตมากมายที่เข้ามาหาคุณอยากให้คุณโฟกัสเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ โฟกัสถ้วยของความอุดมสมบูรณ์ผลไม้ที่เราชอบอาหารที่เราชอบอะไรเงี้ยนะผมแนะนำแบบนี้เลยว่าอยากให้คุณโฟกัสสิ่งดีๆนะกันโฟกัสความสุขในชีวิตเลือกความสุขในชีวิตของตัวเองคุณมีสิทธิ์ที่จะ มีความสุข นะครับมีสิ่งดีให้กับตัวเราเองได้ไม่จำเป็นต้องอยู่ความทุกข์ไม่จำเป็นต้องอยู่ความเสียใจความทุกข์ความแบบ ไม่ดีอะ มืดบอดอะไรเงี้ยเกี่ยวข้อง นะครับไม่ต้องอยู่กับความทุกข์ทรมานเจ็บเจียนตาย เรามีสิทธิ์ที่จะให้ความสุขกับตัวเราเองเรามีสิทธิ์ที่จะเปิดรับสิ่งดีๆมีความรักอย่างน้อยชีวิตตัวเราเองเนี่ยเราเลือกได้อะไม่ใช่ว่าสุดท้ายเราเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วกับคนคนหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าชีวิตของเราเนี่ยจะเลือกอะไรให้ตัวเองไม่ได้จะเลือกสิ่งดีกับตัวเราเองไม่ได้ไพ่ใบนี้ที่บอกแบบนั้นและทำนายให้คุณแล้วก็แนะนำด้วยว่า เดือนตุลาคมวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ชาวราศีพฤษภมีโอกาสได้พบเจอคนรักที่เข้ามาแบบ สังคมรอบข้างอะไรเงี้ยเกี่ยวข้องมากๆเลย เข้ามาแบบสังคมใหม่ๆความรักความรู้สึกดีๆเข้ามากลายเป็นไพ่หกถ้วยหมายความว่าพบเจอรักที่มันเหมาะสมกับคุณพบเจอรักที่มันเป็นที่ของคุณหลายคนอาจจะถอยมาที่อยู่กับตัวเราเองแต่การเงินชีวิตของคุณก็ เริ่มมีคุณค่าตัวเองมากขึ้นเริ่มมีสังคมที่ดีขึ้นเริ่มมีชีวิตที่ มองเห็นสิ่งดีๆมากขึ้นเนี่ยเขามาก้าวถ้วยเข้ามาเติมเต็มเห็นไหม ไม่ต้องไปอยู่กับความมืดบอดตาบอดความทุกข์สิ่งเลวๆประมาณนี้เลยอะไรที่มันดีก็เลือกสิ่งเหล่านั้นโฟกัสสิ่งเหล่านั้นไพ่ใบนี้ทำนายให้ว่าคุณจะเจอแบบนี้ด้วยนะ ถึงขั้น หกถ้วยคือการแบบรักแรกพบการเรียนมิตรที่ดี นะครับการอุปถัมภ์การปกป้องช่วยเหลือดูแลดีกว่าอยู่คนรักที่ เดทอะ จากกันไปแล้วต้องกลับมาเปลี่ยนแปลงให้ได้กลับมาต้องกลับมาแก้ไขไม่ใช่กลับมาแล้วทำแบบเดิมอีก ฉันไพ่ใบต่อมาใบสุดท้ายคือไพ่ของ Nine of Swords ครับเข้าใจเลยว่าเวลาคุณเจ็บเนี่ยเหมือนกับเก้าดาบ ฉะนั้นบทสรุปความรักของชาวราศีพฤษภคือไพ่ของเก้าดาบใครที่เสียใจหรือผิดหวังตอนนี้ ยังไม่อยากจะเสียเขาไปเห็นไหมครับยังใส่ชุดฝันฝันไว้กับเขาอยู่ว่าเออจะสร้างอนาคตด้วยกันฝันว่าจะมีกันและกันฝันว่าจะแบบถึงงานแต่งงานฝันถึงแฟนเก่าฝันถึงคนรัก นะครับแต่เก้าดาบ ความฝันอันเนี้ยถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราคิดถึงเขารักเขามากๆแต่ถ้าเกิดกลับไปรักแล้วเนี่ยรู้สึกว่ารักเขาแต่มันเจ็บเนี่ย บางทีการปล่อยเนี่ยเห็นไหมนกมันโบยบินนะปล่อยตัวเองเป็นอิสระปล่อยตัวเองพ้นจากความทุกข์ปล่อยตัวเองให้หยุดคิดบางอย่างที่มันทำร้ายจิตใจตัวเอง ก็เลยแนะนำว่าชาวราศีพฤษภช่วงนี้ ตัดเวรตัดกรรมได้ด้วยการใช้ศีลสมาธิปัญญาการทำสมาธิการเจริญสติหรือ การเหมือนกับทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องใช้ตรงนั้นก็ได้แต่ทำให้ตัวเองเนี่ย The Chariot เปิดรับสิ่งดีๆทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นเก็บความทุกข์ความเสียใจความเจ็บปวดที่มี เป็นเหมือนกับนกอะ ทำตัวเองให้ดีกว่าเดิมดีกว่าไหมนะครับทำตัวเองให้เหมือนกับมีสิ่งดีเข้ามาทั้งเรื่องการงานการเงินชีวิต เดี๋ยวคนรักที่มันเลวกับคุณไปคนรักที่มันชั่วร้ายก็เลิกลาคุณไปเนี่ยผมบอกไปแล้วนะ เขาคิดว่าเขาไปรอดเขาคิดว่าเขาเจอคนที่เขารักมากกว่าดูแลเขาได้ แต่สุดท้ายเขาจะรู้ว่าคนที่รักเขาจริงเนี่ยใส่ชุดสีขาวเนี่ย เจ็บและรักเขามากก็คือคุณนั่นแหละอยู่ตรงนี้นะครับก็เลยแนะนำชาวราศีพฤษภในเดือนตุลาคมนะครับเป็นไพ่ของ The Good Girl นะครับแนะนำว่าเหมือนกับอยากให้คุณเนี่ยเปลี่ยนจากสิ่งที่มันไม่ดีคนที่มันเลวร้ายกับคุณไปเนี่ยอย่างน้อยเราก็เป็นคนที่ดีอย่างน้อยเราก็ทำให้สิ่งที่ดีให้กับตัวเราเองก็พอแล้ว นะครับใช้สิ่งที่ดีๆหมายความว่าการกลับมาเปิดรับกลับมาทำสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองอะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปทำอะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปมองอย่าไปคิดนะครับ ไพ่ใบนี้แนะนำแบบนั้นนะครับก็ขอให้คุณเนี่ย ได้ค้นพบหัวใจตัวเองได้ค้นพบสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองแต่หลายคนยังทุกข์อยู่ยังเจอสิ่งที่ไม่ดีอยู่เจอเป็ดดำเจออีกาดำเจอคนที่มันแบบหลอกลวงปีศาจซาตานนะครับหรือคนที่อยู่ในนรกชั่วร้ายเลวทรามอะไรเงี้ยแต่คุณ ปล่อยมันไปนะพลังงานดีๆเร็วๆคนชั่วๆปล่อยมันไปและเปิดรับสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองนะครับดีกว่าก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับถ้าใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกสำหรับคนที่ส่งของขวัญมาทาง YouTube นะครับ Super Thanks Super Sticker นะครับแล้วก็ส่งของขวัญมาทาง TikTok ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ